สวัสดีอ่าวันนี้เราจะมาสอน การ Pack ไฟล์ นะ Pack ไฟล์ เพื่อเอาไปใช้เปิดเครื่องอื่น นะ เอ่อเพราะว่าปกติแล้วอะ Blender ในไฟล์มันอะมันจะไม่เก็บไฟล์ ไม่เก็บไฟล์ลวกรูปภาพ texture เนี่ยมันไม่ได้เก็บไว้ในตัวมันนะ มั้งนะ <laughs> อ่าแล้วผมสาธิตให้ดูก่อน อ่าเปลี่ยนไอ้นี่เป็น Access ก่อน อ่า Access นี่ก็เป็นลิงก์ธรรมดาธรรมดานะอ่า สมมติผมทำวัตถุอ่า เดี๋ยว duplicate ขึ้นก่อน duplicate อ่า y ป้าบ แล้วก็ shift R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  สักหกอัน นะแล้วก็อ่า texture หินอ่ามองไม่เห็นเปิดเป็น render mode ด้วย texture หิน texture ผ้า อ่า texture ทไอ้นี่มันโหนดมันไม่มีรูปภาพ อ่า texture เหล็กนะ อ่าแล้วก็อะไรดีอ่ะที่มันเป็นรูปภาพอันนี้เป็นไม้นะ อ่า มีอะไรอีกที่มันเป็น texture วะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เอาแล้วทองนี้ก็ได้หยวนหยวนไม่มันไม่เกี่ยวนะจะเอาไปใส่เล่น <laughs> อ่าอันเนี้ยใส่เล่นๆไป นะแล้วก็ใส่ world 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 ต้องเปลี่ยนเป็น อะไรวะ อยู่ไหนวะ อันนี้เอ่อ holy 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 heaven อันนี้นี่นี่ใส่เป็นนี่ดีกว่า ให้มันมี texture หลายๆอย่างนะ เออเนี่ย แล้วก็ใส่ world world ก็ใส่ไปหนึ่ง อ่าหนึ่งครั้งอันนี้ world เห็นไหมเนี่ยว่า world อ่านี่ world หนึ่ง ผมใส่ world สองเข้าไป ผมใส่ world สามเข้าไป นะ แล้วก็อ้าวใช้อันนี้แหละนะ คือ ในนี้ อ่าปกติอ่าผม save ก่อน อันนี้ผม test นะว่ามีหก texture แล้วก็มี world นิดหน่อยอ่าผมก็ไฟล์ save อ่าไว้ที่ดาวน์โหลด เดี๋ยวสร้าง directory ใหม่ก่อน อ่ะจะได้เห็นชัดๆอ่า directory เป็น พี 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 ตั้งมีสติมาก เข้าไปปุ๊บอ่าผม save ในนี้นะ อ่า test A อ่ะ save กด save ธรรมดา ปุ๊บอ่ะแล้วผมอ่าปิดไป ไฟล์ ไฟล์มันไม่มีปิดเหรอวะ อ่า ไม่มีปิดกากบาททิ้งไปก็ได้ <laughs> นะ แล้วมาดูโฟลเดอร์กัน ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด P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  อยู่ไหนวะ อันนี้ P P P นะ ก็มีไฟล์นี้ไฟล์เดียว เห็นป่ะ ขนาดไฟล์มันแค่ เมกหนึ่ง เมกหน่อยๆเอง ซึ่งมันไม่มีรูปภาพแน่นอนนะ รูปภาพที่ลิงก์มามากมายไม่มาด้วยนะ เวลาส่งไฟล์นี้ให้คนอื่นไปเนี่ย มันก็ไม่เห็นหรอก ไม่เห็น texture มันจะเป็นมีแต่สีนะ อ่า แล้วเปิด Blender มาใหม่ ไฟล์ แล้วก็ Open Open Recent นี่ก็ได้เพราะว่าเปิดอันตะกี้นี้ อ่า เราก็เปิดไฟล์เก่าเราขึ้นมาดูปึ๊บ อ่า จึ๊บ F O R L นะ คือในเนี้ย อ่า ก่อนที่เราจะ Pack เนี่ย แนะนำให้ทำอย่างนี้ นี่ มันจะมีคำสั่งนี่ clean up นะ clean up มี clean up ต้องหลายแบบ ผมไม่รู้นะ ไปดูเข้ามาก็ใช้อันบนอันเดียว clean up unused data block กดเปี้ยงไปเนี่ย มันจะสรุปให้ดูว่า มันจะ purging ก็คือกำลังจะลบ สอง data block ไม่ได้ใช้ก็คือ สอง image นะ click here to process ก็คือมันจะสรุปให้ฟังว่าในเนี่ยมันมี มันมีรูปอะไรที่ไม่ได้ใช้บ้างนะ เอ๊ะจะจำได้ว่า world เดี๋ยว world ผมหายไปแล้วว่าเดี๋ยวดูนะ world ปิ๊บ เออ ก็อยู่นี่ว่าเอ๊ะ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรละอ่ะ เอาเป็นว่าเราจะเคลียร์ไฟล์ก่อน เพราะไม่งั้นไอ้รูปที่อย่าง world เนี่ย ผมใส่ไปตั้ง สามสี่ world ใช่ไหมเนี่ย ในนี้มีต้องมี world ไหมกี่อัน เออ ไม่มี world ว่ะ นี่นี่มีโมเสสนี่ไง world hdr Music Hall มีมีหลาย world แต่ว่าจริงๆมันใช้อันเดียว ใช่ไหม ผมก็สั่งเคลียร์ก่อน ก็นี่ clean up ก็อันนี้เลยปุ๊บ เนี่ย ผมต้องคลิกตรงนี้ด้วยนะ ต้องคลิกตรงนี้ พอคลิกปุ๊บ เนี่ย มันจะลบรูปที่ไม่ได้ใช้ออก อ่าเห็นป่ะ หายไปแล้วนะ หายไปแล้ว คือบางทีรูปเราโยนโยนขึ้นมาเนี่ย ไอ้นี่มันก็เก็บลิงก์เก็บลิงก์ไว้เฉยๆ มันไม่ได้เอารูปไว้ในเครื่องหรอก ก็เก็บลิงก์เก็บลิงก์ไว้ แต่สุดท้ายไม่ได้ใช้อะ ถ้าเกิดเรา Pack ไปด้วยไอ้รูปพวกนี้ก็จะไปด้วยนะ เราก็เสร็จแล้ว อ่า เรา clean แล้วสะอาดแล้ว เข้าไปก็นี่ external data เนี่ยมันมีต้องหลายโหมด ผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะนะ จะใช้อันนี้แค่เดียวแล้วกัน Pack ถ้าเกิดคุณติ๊กอัตโนมัติเนี่ย ถ้าคุณติ๊กอันนี้ไว้นะ ทุกครั้งที่คุณ save ไฟล์ มันจะ Pack ไฟล์รูปภาพเข้าไปด้วย ซึ่งมันจะทำให้ไฟล์ใหญ่มาก ต้องไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะ ผมก็คือก่อนที่คุณจะเอาไปให้คนอื่นนะ ผมก็ save ธรรมดาก่อน เอ้ย save อ่ะ save ธรรมดาก่อนปุ๊บ อันนี้คือยังไม่ได้ Pack นะ แล้วก็ไฟล์ แล้วก็มาตรงนี้ external data ใช่ไหมกดตรงนี้ pack resource ไปยังไงปุ๊บ เนี่ย มันจะตอนเนี้ยไฟล์ไฟล์นี้อ่ะได้ save Pack ไว้ในตัวเองแล้วนะ ผมถ้าคุณ save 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 ทับไปอีกทีอ่ะมันก็จะทับไฟล์เดิม แต่ผมจะ save ไฟล์ใหม่ save as เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะ อันนี้เป็น test A นะ เป็น test B B pack แหมนะ เอาไว้ตรงนี้แหละ ไว้ที่เดียวกับรูป พี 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 เนี่ยนะ save ปิ๊บ อ่า ปิดไปปึ๊บ อ่า อ่า เห็นไฟล์ไหมกลายเป็นร้อยเมกละเนี่ย ไฟล์ pack B เนี่ย ไฟล์เนี่ย คุณเอาไปได้ เอา เอาไปเขาเรียกว่าไง เอาไปเปิดเครื่องอื่นได้เลย ลิงก์ image ทุกอย่างจะอยู่ในไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะ เพราะเวลา เวลาเอาไปส่งไอ้เว็บไซต์ที่รับจ้าง render อ่ะเขาก็ต้องส่งไฟล์แบบนี้ไปนะ คือไฟล์เป็นไฟล์ตัวเดียวนะ ส่งไปให้ในเว็บไซต์ที่รับจ้าง render ให้อ่ะนะ นี่ไปแอบดูเข้ามาก็เลยเออวิธีนี้ดีเว้ยนะ แล้วก็รวมรวม image ทุกอย่างไว้ในไฟล์เดียว เวลาส่งไปให้เพื่อนดู เวลาเอาไปอวดคนอื่นเขาเนี่ยก็ส่งนี้ไปฮะแล้วก็อ่ะเปิดดูปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีตรงรายละเอียดตรงนี้หน่อยหนึ่งด้วยตรงตรงตรงคือขยาย world world view ลอตลอตเออเอาตรงอันนี้ก่อนแป๊บมาไหมรูปมาไหมมา มันต้องมาอยู่แล้วล่ะ <laughs> ฮะคือพอรูปดูใน World เนี่ยสังเกตสังเกตไอคอนข้างหลังตรงนี้เห็นไหมมันเป็นกล่องเนี่ยเอาเมาส์จ่อไว้มันก็จะบอกว่าอ่า unpack item ก็คือตอนเนี้ยไฟล์มัน save อยู่ใน root Blender แต่เราอยากจะได้รูปนี้ออกมาใช่ไหมสมมุติว่าเราเพื่อนส่งรูปส่งไฟล์ใน Blender มาให้เรา แล้วเราเฮ้ยเราอยากเอารูปนี้เอาไปใช้บ้างเนี่ยเราก็สามารถเอาเอารูปนั้นออกมาได้โดยการกดอันนี้นะกดเปี้ยงเข้าไปเนี่ยมันจะบอกว่าจะไปมันจะเอาออกว่าเอาออกไปไว้ไหน ผมก็งงเหมือนกันนะว่า use file from อะไรเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแหละ แต่เหมือนกับว่ามันจะ use file จาก current directory create เมื่อ necessary อะไรก็ไม่รู้ว่ะ ผมลองกดทั้งสองอ่ะผมกดลองกดอันบนนะ กดเปี้ยงเข้าไป เนี่ยมันก็บอกแล้ว save pack อยู่ที่ root พี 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 texture เนี่ยมันมีชื่อไฟล์ ผมก็ไปดู Explorer เนี่ย มันแตกมาให้แล้ว เนี่ย photo hdr ก็คือรูปเนี่ยรูป world เนี่ยเห็นไหมนี่ออกมาแล้ว แล้วผมลองอ๋อมัน unpack ออกไปแล้วมันไม่อยู่แล้วเห็นไหมอันไหนที่ไม่ใช่ลิงก์นะ เอ้ยไม่ใช่ pack นะ มันก็จะเป็นรูปไฟล์เหมือนที่เราเคยเห็นทุกทีหนึ่ง แล้วเปลี่ยนรูปเป็น อ๋อไอ้ world อื่นมันลบไปลบทิ้งไปหมดแล้วนี่เลยไม่มาด้วยนะ เอ่อก็ดูไว้แล้วกัน ถ้าเกิดคุณเลือกไฟล์อย่าง อย่างไหนๆวะ ไอ้นี่มันเป็น shader shading ใช่ไหม image link เนี่ยเห็นไหม รูปที่ลิงก์เนี่ยสังสังเกตข้างหลังมันจะเป็น Pack ก็รู้เลยว่าไฟล์เนี่ยอยู่ในตัวมันนะเห็นไหมไม่ได้อยู่ที่ directory เนี่ยเพื่อจะบอกความแตกต่างนะ ถ้าไฟล์ไฟล์เป็นแบบที่เราเคยเห็นบ่อยๆ ก็คืออันนี้ อ๋อ เป็นไฟล์ลิงก์ ไฟล์ไฟล์ที่เห็นรูปเนี่ยเป็นไฟล์ลิงก์นะ อยู่ directory อะไรต่างๆนะถ้าเกิดเป็น Pack อยู่ที่อยู่ในในไฟล์ Blender นี้มันก็จะเป็นรูปนี้เลยเป็นไอคอน และสามารถกดเอาออกมาได้เนี่ยกดปิ๊บ ผมอยากได้รูปนี้เหลือเกิน ผมก็ ลองอันสองดูนะ write file the current directory ปิ๊บ นะแล้วก็กลับออกไปดู กลับออกไปดู นะมันก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะ เนี่ย texture texture ของ เดี๋ยวดูเป็นไอ้นี่ก่อนอ่า view detail เนี่ยอันนี้เป็นไฟล์ hdr อันนี้เป็นรูป Corel เนี่ยเห็นไหม ผมกดไอ้ current กับ กับ sub file เนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูอันหนึ่งอันเนี้ย Pack เนี่ยมันเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ความแตกต่างก็บอกหน่อยแล้วกัน <laughs> นะอันนี้ก็เวลาเอาง่ายๆคือเราสั่ง เราสั่ง Pack แล้วเนี่ยก็คือ ไฟล์ทุกอย่างกด Pack ปุ๊บ มันจะรวมไว้ในนามสกุล Blender นี้เลย แล้วเราก็ save แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ save ไฟล์ที่เรามี texture หลาย ๆ อย่าง เราอยากจะไปอวดเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็เอ้ย Pack ส่งไปเลย อาจจะไฟล์ใหญ่หน่อยแต่ไฟล์ทุกอย่างจะได้ครบไปหมดนะ แล้วก็เอาออกมาเป็นแล้ว วันนี้ก็มาแนะนำ แค่นี้ แหมนะ ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการใช้ Blender สวัสดี